โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต หนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่พิเศษ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย บริหารงานโดย นางสาวกัญญา จำปาพันธ์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ เป็นองค์กรเทิดทูนสถาบัน โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาและคุณธรรมของพระราชา สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามฐานสมรรถนะเก่งสี่ภาษา คือ ไทย อังกฤษ จีน และญี่ปุ่น โดยน้อมนำยุทธศาสตร์ไฮบริดสคูลเพื่อสังคมอนาคตที่ยั่งยืน โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ได้มีการน้อมนำหลักการทรงงาน ศาสตร์พระราชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ด้วยรูปแบบ คิสโมเดล และรูปแบบบ้านเล็กในป่าใหญ่ ในการกระจายอำนาจ เพื่อการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ภาษาต่างประเทศ ที่สอนให้เป็นที่ประจักษ์ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน การจัดการเรียนรู้เชิงรุกภาษาต่างประเทศที่สองของโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ขั้นตอนที่ หนึ่ง วิเคราะห์ข้อมูล โดยการสัมภาษณ์แบบโครงสร้างปลายเปิด ขั้นตอนที่ สอง กำหนดโครงสร้างหลักสูตร โดยการออกแบบโครงสร้างหลักสูตร ขั้นตอนที่ สาม วางแผน ประชุมชี้แจง ระดับผู้บริหาร และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ สี่ พี แอล ซี กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ขยายผลจากขั้นตอนที่ สาม ขั้นตอนที่ ห้า จัดกิจกรรมเน้นการเสริมหลักสูตร นอกจากการจัดการเรียนการสอน ขั้นตอนที่ หก รายงานผลการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ เจ็ด ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนา โดยการสำรวจข้อมูลตามความต้องการของครูและนักเรียน ขั้นตอนที่ แปด ประกวด แข่งขัน ส่งเสริม ผู้เรียนและครู นำทักษะสู่การแข่งขัน ขั้นตอนที่ เก้า ถอดบทเรียน เผยแพร่สู่สาธารณชน การดำเนินงาน โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ มีผลทดสอบระดับชาติ นักเรียนมีคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน อย่างต่อเนื่องทุกปี นักเรียนได้เป็นตัวแทนการแข่งขันด้านภาษาต่างประเทศในการแข่งขัน โอเพ่นเฮ้าส์ และความภาคภูมิใจอีกหนึ่ง คือ โครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและภาษา ระหว่างโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ กับโรงเรียนมัธยมต้นเมืองมิซาโตะ จังหวัดอาคิตะ ประเทศญี่ปุ่น ที่ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน และกำลังขับเคลื่อนขยายความร่วมมือด้านภาษาจีน โดยได้รับการจัดสรรครูสอนภาษาจีนจากฮั่นปั้น สถาบันขงจื่อ ภายใต้การดูแลโดยศูนย์การพัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ กลุ่มสถาบันภาษาจีน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดสรรครูสอนภาษาจีน สอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ ได้เปิดแผนการเรียนการสอนภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะทางด้านภาษาต่างประเทศที่สองอย่างต่อเนื่อง และเป็นรูปธรรม ส่งผลให้ผู้เรียนมีอนาคตที่ยั่งยืน